อันนี้คือ VK40 ตอนกลางคืนนะครับ อันนี้คือ VK10 นะครับ VK10 แล้วก็ VK10 ถามว่ามืดไหมตอบได้เลยครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งที่มีแสงน้อยบ้างเนี่ยครับ ใส่มันไม่ได้ติดเลยครับ เราลองไปขับไปตรงอื่นๆมั่งนะครับ แล้วก็ถูกคำถามที่ถูกถามว่าไอตัว VK10 เนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง GPS ไหม Apple CarPlay ใช้ได้หรือเปล่า ถูกถามบ่อย เดี๋ยวผมขับให้ดูว่ามันขยับตามไหม เดี๋ยวเลี้ยวให้ดูนะครับ แยกข้างหน้าตรงนี้นะ ตัวนี้ถูกถามบ่อยมากเรื่อง GPS ในมุมมองผมมองว่ามันลดประมาณสัก 10-20% เนาะ แต่ว่าไม่ถึงกับว่าใช้ไม่ได้นะครับ ในกรณีที่เราขึ้นเขาหรือไปในตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็ยังจะสามารถใช้ได้ ตัวนี้จะเป็นโรบินสันเนาะที่ GPS ขึ้นอยู่นะครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่ามันก็เลื่อนปกติเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น 80% VK10 นะครับ ของ V-KOOL นะครับ Feeling ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วถ้าแสงไม่มีล่ะ แสงน้อยๆเหมือนถนนปกตินะครับ เป็นยังไงก็ประมาณนี้เนาะ ก็อยากให้ดูว่า feeling ประมาณนี้ครับ VK10 เวลาเราลูกค้าถาม ผมไม่รู้จะตอบยังไงว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีความเงาเล็กน้อยเนาะเวลาขับครับ แต่เวลาขับจริงๆเนาะก็ขับไม่ยากนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เนี่ยครับ ชัดไหม ผมว่าชัดนะ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงนะครับ ความเงาบนกล้องกับความเงาของจริงก็จะแตกต่างกันมากครับ บอกได้เลย 40 นี่ก็เหมาะมากๆสำหรับบานหน้าหรือ 30 ก็ได้นะครับ นี่ อันนี้คือแสงน้อยๆเนาะ อันนี้ก็คือถนนปกตินั่นแหละครับ ที่เราขับ มีไฟหน้าเล็กน้อย มีร้านค้าตามข้างทางนะครับ